ครับอัปเดต อี พี สองครับผมชุด สิบหก เมตรนะครับ กับชุดเบสนะครับข้างละยี่สิบสี่ดอกนะครับสำหรับขุนพลังเบสครับลงได้นะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแผนกตู้นะครับ จอกันเหลืออีกหนึ่งสั้นนะครับ โครงจอสิบหกเมตรนะครับ นี่ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สถานที่นะครับอ้างกว้างเลยนะครับเป็น โรงเรียนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ชุดขุนพลังเบสครับยี่สิบ สี่ดอกนะครับ บรรยากาศก็ แดดแดดร้อนๆครับพี่น้องนะครับ มื้อเช้านี่หนาวคักคักนะครับ พอบ่ายมานี่แดดตะไนครับ ลมก็ อาจจะเข้ามาทางข้างนิดหน่อยครับแค่เนี้ยนะครับ สีลวงๆอยู่นะครับ ตอนนี้ทางบ้านเจ้าภาพนะครับเพิ่นกำลังสู่ขวัญนะครับขวัญนาคก็สิได้ทำการแห่กันนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมคลิปกันแล้วกันครับผม ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับฝากช่องทางการติดตามกันแล้วกันครับสำหรับช่อง YouTube ปาล์ม Channel นะครับหรือว่า Facebook ฟิล์มสตาร์ ภาพยนตร์ดีเก้าเก้าเก้านะครับ